หมาแล้วก็ต้องหมาแล้วก็ต้อง
แมว เราขับรถไปแล้วเราถึงหน้าโรงเรียนเราต้อง
จอด
เออ
ยากแล้วก็ต้องมี
ตรงข้ามกับ
ง่าย
เออ
มีน้องก็ต้องมี
พี่
อืมคำนี้เอาแล้วไง
ยากเหรอ
ครูมันยาก
ไม่ยากหรอก
เราเป็นคน
สวย
ไม่ใช่ครูมันยากเปลี่ยนได้ไหม
อย่างดีกว่าอันนี้เดี๋ยวครูใบเราเป็นคนธรรมดาเลยเป็นคนแบบ
แบบไม่มีอะไรเลยอะ
เป็นคนไม่ได้พิเศษอ่ะ
คนปกติ
เออเฮ้ย
คำหนึ่ง
สมมติน้ำมันหกอยู่ตรงพื้นเราเดินแล้วเราไป
ลื่น
เออเอา
มีของใหม่แล้วก็ต้องมีของ
ของเก่าเอาหมวยทำงานเสร็จแล้วอะเพื่อนจะให้หมวยทำอะไร
สอน
เออรู้ได้ไง
ปกติเขา
อย่าบอกนะว่า
อ๋อปกติคือหมวยเป็นคนไปสอนคนอื่นอ๋อ
หนูยังสอนเขาอยู่
ที่รู้เพราะว่าหมวยชอบไปสอนเพื่อนใช่ไหมเออเก่งมาก
ใช่หนูเป็นคนดี
อ๋อเยี่ยม
เธอเป็นคน ไม่ใช่สวยไม่ใช่หล่อ
น่ารัก
เออโอเคอ่ะ
มีหม้อแล้วก็ต้องมี ไว้ปิดอะไว้ปิดหม้อ
ฝา
เออ